มันเข้าฤดูฝนครับคุณแตงฤดูฝนนี่ของกินบ้านเฮานี่นะครับโอ้โหเยอะมากนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับหลังจากเกิดฝนตกในหลายพื้นที่นะครับจังหวัดลำปางก็
เออ อ๋อครับ ครับ
หลายๆคืนที่ผ่านมาบรรดาบรรดาสัตว์ทั้งหลายก็ออกมา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เนี่ยนะ
<laughs> เพราะว่าจะเป็น แมงมันอึ่งอ่าง
อ๋อ
กบ
อืม
เขียด
ครับ
แมงนุน
ฮะแมงนุน
<laughs> งูจังแมงนุนเนี่ยมัน <laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นอาหารยอดนิยมของบ้านเฮาครับของคนเหนือเฮานะครับอย่างเช่นหมูอย่างที่ผมกล่าวไว้นะครับมีกบมีเขียดมีอึ่งอ่างกับปลากันออกมาล่าหากินในช่วงที่
<laughs> อืมอืม ครับ อืม โอ้แล้วนี่เป็นย่ำอย่างนี้คุณวุฒิ
ฝนตกนะครับอันนี้ก็เป็นอึ่งครับอันนี้ก็ตีตลาดบ้านสีหมดเก้านะครับที่เฮาไปถ่ายมาเนี่ยนะหมู่สี่ตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเฮาเนี่ยเป็นตลาดในหมู่บ้านนะครับอย่างที่เฮาหันกันเนี่ยก็มีปอกก้าเมก้าเอาอึ่งนะครับอันนี้เป็นอึ่งขาวนะครับ
อ๋อ อืม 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 อ๋อแหละ
อ่าอึ่งขาวเอามาขายกันเนี่ยโอ้โหราคากับใจย่อยนะคุณแตง
ครับก็ได้ฮะ
ถ้าอึ่งไข่ตัวแม่เนี่ยนะตัวละสามสิบบาทบ่มีต่อรองราคาครับ
อืม อืม
อืมแต่ตัวปู้นี่ราคาถูกหน่อยตัวปู้ก็จะราคาอยู่ประมาณสิบห้าบาทเนี่ย
อืม
นี่ ครับ
อืมนะฮะ
นั่นนะครับก็ก็อย่างที่เขาหันเนี่ยนะครับ เป็นอึ่งนะก็เป็นซื้อขายกันโดยเฉพาะช่วงนี้ครับช่วงโควิดตั้งวิดนี่นะ
อืม ครับ อื
ปกก้าแมก้าตีอ่าเปิ่นอยู่บ้านเพราะฝนตกเมื่อคืนเปิ่นก็ออกไปหาอึ่งหากบหาเขียดเนี่ยมาขายเนี่ยแต่รู้สึกว่าช่วงนี้พระเอกก็คืออึ่งเพราะว่าวันสองวันก่อนเป็นแมงมัน
ม ครับ อืม โอ้หนักนะ ครับ เออใช่ใช่
แมงมันราคาพันแปดสองพันน่ะนะ
โอ้โหแพงมากเลย
มาช่วงนี้อึ่งนี่ตัวสามสิบคุณแตงพอละโอ
นี่ตัวสามสิ้บบาทครับ
ครับผมตัวละสาม้สิบบาทอุ้มลุ่มอุ้มลุ่ม
โอ โอ้แล้วเป็นปลาขายกันที่กากล้าอย่างครับคุณเนี่ยฮะ
อันนี้กาดสีหมดเก้าครับผมนะหันก่อนนะอุ้มลุ่มเนี่ย
อืม โอ้มันก็นี่มันเสียแล้วมันมีเสียงเนาะถ้ามันมีเสียงเนี่ยก็เอออาอาเป็นภาษาเชียงใหม่
เออโอ้มันห้องอะครับมาจะอีนี่พอพอพอคนแต่งเปิ่นยับขายกันอันนั้นอันนั้นหันก่อนนะเออตัวใหญ่เนี่ยเปิ่นก็พอไข่
เออ อ๋อ นี่มันปองลมก็อ้วนแต่เนี่ย
มันไข่ครับผม
อ๋อมันใครนะ
คือช่วงนี้มันออกมันพอฝนตกมันจะออกมาวางไข่ไงคุณแตง
อืม
อ่าเห็นก็อึ่ง
อ๋อมันก็เหมือนดินไปแรงๆก่อนเนาะ
อาหารก็เอาไปประกอบอาหารครับเอาไปปิ้งเอาไปแกงใส่ยอดมะขามพ่องแกงใส่ใบเมาอ่ะ
อืม อ๋อ อืม
เอาไปย่างแกงแค้พ่องเออครับผมอร่อยมาก
อืมปองลมเนาะเนี่ยอืมนี่ถ้าเขาเข็มแตงนี่จะฟิวอีกอ่ะ
อ่าเป็นอึ่ง โอ้เป็นอึ่งขาวแต่ช่วงแต่ก่อนเนี่ยอึ่งปีปีซื้นพุ่นเนาะตีว่าอึ่งมีราคาแพงนะโดยเฉพาะอึ่งไข่นะปีก่อนบุญรู้สึกว่าตัวห้าสิบบาทมีปอกก้าหัวใส
แหละฮะ อืม ครับ อืม อืม โอ้กะ นี่ได้ครับ
จุเจ้าบ้านหัวเนี่ยหันมันไออึ่งถ้าต้องปองๆเนี่ยเป็นว่าอึ่งไข่หู้ก็ว่าเขาเนี่ยได้
อืม ครับ ครับ เอาเจ้าหูแล้วเอาหญิงหยัดกัน
เขาเอานี่ครับไอเม็ดแมงลักเคยหันก่อน
อ๋อเออเออ
อ่าขนมแมงลักมันมันเหมือนสาคูน่ะนะเหมือนไข่อึ่งเขาก็เอาไส้ลิงดูดแล้วก็เอา
เออเออเออ อ๋อ
เอาอย่างก็ฉีดใส่อึ่งฉีดเข้าปากมันโอ้มันก็ไข่
เสียเขาอ๋อ เนี่ยกูยังอืม
โอ้เขาก็ซื้อกันตัวห้าสิบห้าสิบเพียไปเออสมัยก่อนละหลายปีละเพียเอาไปปิ้งเขากลายเป็นยังไงกลายเป็นเม็ดแมงลัก
อ๋อสมัยก่อนนะนี่สมัยก่อนนะอืมอืม เป็นเม็ดแมงลัก โอ้ทำพวกแบบเนาะโอ้
มันมันมีสองอย่างนะคุณแตงอึ่งที่เป็นว่าอึ่งต้องป้องอึ่งไข่เนี่ย
ครับ ครับ
บางตัวมันกำใจไข่นะแต่มันกินหมูหมดปี้ไอ้แมงเม่าแมงไม้อย่างเป็นนักมันเลยกัด
อืมอืม
เนี่ยเป็นห้องอึ่งกัดเม่าเลยนะ
อืม อ๋อมันปองขึ้นมาเนาะ
ตัวขี้ปุ่มใหญ่ๆอึ่งกัดเม่า
อืม เออครับ
<laughs> เอ๊ยอย่างไผ่บางคนหัวแถวนี้นะอึ่งกัดเม่าขี้ปุ่มอัดฟันนะ
นะ นะสักคนนะเนาะสองคนก็ได้สามคนก็ได้อันนี้นะ อ่าครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เขาจะกัดเหมาไปเขตก้อนนี้นะครับ
<laughs> ครับ
ขอบคุณนะครับ